ดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่านพบพ้อกับช่องน้องนัดคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง
โดย
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยสบายด
อย่าหมากไปนำ
ี
สบายดีพี่น้อง
กะล่ำไปนำหน่อยยายลำม่วนๆเด้อ
ถามบ่
<laughs> กินข้าวนำกันพี่น้อง
เอาทำนองอัน
ฟังตอนยามกินข้าวบ่
ลำตังหวาย
อ๋อ
แล้วประมาณเอาลำโดย
ฟังเนาะ โอ้ย สารวันอะไรเลย
สารวันหมักม่วน
บักนัว มาค่ะพ่อเข้ามา
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
พี่น้องโอ้ยเมนูบ้านนา ขัวไข่ว่าสิเป็นลมเด้
ขัวไข่นะเฮาสิกินเฮาเพราะว่ามันกระเพาะ
แม่นแล้วก็ มกวิญญาณหน่อไม้ อ้าวคันเต็มมกมันสิหลายกว่านี้อยู่
<laughs>
เหลือแต่วิญญาณมัน
อ้าวเบิดเท่านั้นบ่ ว่าซั่นนี่พี่น้อง
เขาเห็นแต่เท่านี้เลย
โอ้ย
อยู่เพื่อนกินกันยังวะ
กินข้าวได้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวเที่ยง
ลืม กินกับ
เด้อ FC ถ้าพ่ออยู่ไส
ทอดไก่
อืม จัดการ
ได้ยินว่าถ้าพ่อก็มี FC
อืม
โอ้ยส่งขาดขาดก็มี
แม่งบอกกินมา
FC อยู่บ่
อืม
มาค่ะมากิน
กิน
อืม ไอ้หนาว
มีทางเหงามีทางดี
อืม
สบายดีพี่น้อง
เอาเกินขึ้นเทิน ล่ำมันสารบัญ
รับมาบังเนี่ยไม่ต้องมาบังกัน
เราล่ำอยู่เท่าไหร่
น้ำอยู่นี่แหละน้ำแม่บ่ได้กินข้าว
เดี๋ยวนั้นเขาสิด่าเราอีก
<laughs> มีอยู่บ่เนาะ
นี่แหละ
ไม่เบิด
ไข่ก็สิบ่มีใครกินเนาะ
ยายจืดล่ำก็มีคนไปด่าแหละพี่น้องเอ้ย
คนด่ายายจืดนะยายจืดก็บ่ได้อยากล้ำ
สิว่าในลักษณะ คนด่ายายจืดยายจืดแล้วเราเคสเลยเราของบ่อยากลำ ตั้งแต่ดูมาไม่เคยมีใครด่าเลยนะ
ซุปหน่อไม้นะกินอยู่บ่
บอพี่น้องเอ้ยมันบ่ได้ด่าแน่
ห้องจะมองนั่นแหละทางกระจันกันเนาะเนาะ
คอมเมนต์ แต่มันด่าตามแบบชาวบ้าน
โดย
มันไปด่าแถวกลางบ้านพุ่น มันเบิ่งคลิปแล้วกาว
มันลงมา
มันด่ายายจืด ถ้านั้นเป็นยายจืดนี่ บ่ตามตีปากยังว่าบุญ
โอ้ยหนู ขยายจืนบ่อยากหาย บ่อยากด่านำกับไผพี่น้องเอ้ย
อืม
กินหอยแห้งเลย
นี่เด้อขยายจืนลาบ่เป็นดอกคนเลวบ่ด่าโนดอกสาวบ้าน แม่นว่าไผสิมาเว้า คะแนวไรกาตามสั่งสัตาเอ้ย อันนี้เด้อขยายจืนลาวบ่เคยดอกดาหาย สิทำลายแม่นผู้ใด ขอบคุณเด้อทางพี่น้องผู้เพิ่นด่าดอกมาเด้อ
อืม
ขอบคุณเด้อสันหลายหลายให้ด่าไปดอกเด้อเจ้า
อืม
นี่เด้ออยากคือเฮานั่นกินข้าว กินไปกามันอิ่มพี่น้องเอ้ย คันยายจื่นผู้บ่เว้า
ยายจื้นบ่ได้แปล
บ่มีได้แม่ลาสัวไป นี่เด้อคันผู้ลาวนั่นนี้เว้า
มาแต่ไหนวะ
แม่ยายจื่นลาวบ่ตอบคันไปหลาย คันว่าคำดอกว่าจ้าสิลังโหมผู้คนเว้า
อ้าวเจ้า
นี่เด้อ ขอปาคุณคันเด้อไทย ผู้ทั้งไกลประเทศต่างสาธาเอ้ย ขอปาคุณเด้อผู้อยู่ไกลคันอยู่ไกล
มาตายเนาะอีก
คันไกลไกลให้คอยพัง แม่ยายจืนเล่ากะเว้านั่นฟังฟัง บ่ได้ด่าดอกคนใด มีแต่ดีดอกใจร้ายขอปากคุณคันเด้อไทย ทั้ง FC ผู้อยู่ไกลนั่นหรือไกล หรือไกล แสนดีใจคันเดนอ FC เอ้ย นี่โนแม่ยายจืนลาวกาดีนั่นใจนั่นเที่ยงแท้ สิกดไล่เบิ่งสานี
บ่ได้ไปกิน
ทั้งน้องนัดน้องอีกพร้อมสิกดสวยทั้งวีดา ทั้งแลนอเจ้าลูกคำกะเบิ่งนอบ่ได้เจ้า นี่เด้อยาสุปานั่นอยู่ทิม ทั้งบทปีนั่นลูกอ่อนได้เด้อคันพอใจกะให้เว้า คันว่าสั่งกะให้เว้าแม่ยายจืนสิยาลำท่านเอ้ย
อืม
โอ้ยโน คันว่าเว้าดอกจังสี
บ่าวก็ชื่อน้องเด
ถ้าสีเราเจ้าลาลง ทั้งกินหอยบ่มีผัก แก้วบ่มีบ่ได้เจ้า
มีอยู่
มี
ถ้าแนว
แจ่วนะ
มี
กินดอกกับเขา มีแต่หอยนัดกับแก้วพี่น้องเอ้ย
หอยก็หอยเน่า
เบิ่งแน่ตีกันพี่น้อง
อืม
เบิ่งแน่ตีนะพี่น้องมันสิได้บ่เหือแห้งพี่น้องเอ้
มาแส่หลายมื้อโพด โอ้ย มีแต่สิเบิดแรงแล้วเท่านี้
ย
ขับรถก็สิบ่ได้พุ่นน่ะ
อันนี้กินลงไปบ่มีแห้งนะสีสู ไปมากะอิดอ่อนมีแต่แนวบ่เป็นเจ้ามีเรือ กินได้กะบ่มีแห้งท่านเอ้ย อันนี้ขอปาคุณดอกมือนี้
อ๋อ
สิหยุดก่อนดอกความลำ
คือว่านะ เหมือนทอดไข่นะทอดไข่
คันว่าไผพอใจนำให้ว่ากดเข้ามาได้ ใหญ่จืนลาวสิมีเจ้าใจให้ สิขอลำเจ้าเถือใหม่สาธาเอ้ย ขอปาคุณนั่นเถือนี้ ดีใจล้นนั่นกลัวคน ท่านเอ้ สาธุ
เป็นจังได๋พี่น้องสดๆให้แน่ตบมือให้แน่พี่น้อง
ยายจื้นแล้วว่า เราบ่ต่อสู้กับไผนะว่าไผอยากด่าก็ด่าไป
บ่ต่อสู้แล้วเฮาบ่มีเฮาทุกข์เฮายากหมู่ก็เว้าก็แม่นอยู่ดอก
แม่น
เฮาก็อยู่ไป ด่ามามันก็บ่ได้เจ็บได้ปวดได้บองได้ มันก็ยังเป็นยายจื้นอยู่คือเก่าบ่ได้เจ็บนะใช่เราเป็นซื่อๆยังกินข้าวแซ่บอยู่คือเก่า พี่น้อง
เป็นนางเอกมันก็ต้อง มีตัวอิจฉาแหละโอ๊ย
เนาะ
แม่น
ตัวกงมันก็หลายอยู่แหละเนาะ
อืม
นี่เด้อระบาดนะ
มาสุดท้ายเด้
นางเอกหมอลำ
มาสุดท้ายนางเอกกับตัวโกงมันสิเป็นจังไดเนาะ
จักต้องพังไปเบิ่ง
เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง
ตอนต่อไป
ต้องเบิ่งไปเรื่อยๆ
สบายดีพี่น้อง
ยังไม่จบ
ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะ
<laughs> ยังบ่จบ
อ่ามาเชิญเราค่ะ
แม่ยายจื้น แม่ยายจื้นไม่เป็นคนขี้ลาดปานใดนะ
<laughs> ส้มตัวเองพี่น้องเอ้ย เบิ่งโตดำคือเหลืออยู่พี่น้อง
แต่ตัวดำหักใจไม่ใจร้ายนะจ๊ะ
<laughs>
ซี
ซ้ำนี่แหละจ้า
ซัมนี่นะจ๊ะขอบคุณนะคะ
อืม หอยนาวจ้ะ
ขอบคุณหลายๆเด
มาแส่ไว้ลาย้มือ
อพี่น้องเอ้ยที่เป็นนั่นกำลังมุกกำลังใจให้น้องนัดเนาะหรือว่าครอบครัวเฮาเนาะ
แม่
ให้มันเนาะ
ขอบคุณหลายๆพี่น้อง โอ้ทรงผมใหม่บ่นะ
อืม
ป้า
หัวหลอดเลยแม่น้องกิ๊กเฮ็ด แม่น้องกิ๊กเฮ็ดหัวหลอดเลย <laughs> มาแม่มากินข้าวนะ
กินข้าวเด้อ
เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็คือส่งจังสั้น
กินข้าวแล้วไหมครับเด้อ
<laughs> แม่น
คันว่าส่งจังสั้นข่อยก็ตัดกาได้บ่ได้ต่อกับไผ หัวบ่มีผมหงไผสิบ่ตัดได้
<laughs> โอ้ย
เอาส่ง
ผลก็สิมาพี่น้องเอ้ย
ดอกชมบ่ได้เฮ็ดบ่เป็นคนสิมาเลยละบัดนี้
แม่น
ชอบเป็นน้องชิโน่หรือมาซื้อ
จักจะสิฮอดไส
ไม่หอดใส่
ถ้าเบิ่งถ้าส้มต่อไปพี่น้องเอ้ย
เอามาใกล้เขาอีกจัง
มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
มามา
ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงบ่สุขุสุคนพี่น้องสบายดี
อย่าลืมกดเบิ่ง
มันบ่ได้อยากเมื่อยบัด
อย่าลืมกดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณ
แล้วก่อนพักก่อน
มันถือเขาต่อแค่
หลายๆ